ผมแชร์หน้าจอแป๊บนึง เห็นบทความนะครับ เรา มาถึงแถวๆนี้นะครับ ใช่ไหม เอ่อ ตอนนี้เราเห็นสมการหลักๆไปสามอันแล้วนะครับ อันแรกก็คือ สมการที่ใช้คำนวณโอกาสในการติดเชื้อใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะขึ้นกับปริมาณของ quanta dose นะครับ ปริมาณของเชื้อโรคที่มากพอที่ทำให้ติดเชื้อได้นะครับ แล้วก็ มาถึงอันนี้นะครับ อันนี้คือ ฝั่งคน ปล่อยเชื้อใช่ไหม อันนี้คือคนที่ติดเชื้อแล้วแบบหายใจหรือไอจามออกมาเนี่ย มันจะ มีโอกาสผลิตตัวควอนต้าสักเท่าไหร่เงี้ยนะครับ ทีนี้ ส่วนถัดไปเขากำลังจะพูดถึง loss นะครับ เขาบอกว่า paper นี้นะครับ มิลเลอร์และคณะเนี่ย ก็ เขาไป incorporate นี่หมายถึงรวมเห็นนะ เขาไปวิเคราะห์ตัวอัตราการสูญเสีย ควอนต้า เนื่องจาก กลไกหลายๆแบบนะครับ กลไกหลายๆรูปแบบนะ แล้วก็เราเห็นคำว่า first order เนี่ย ก็ ก็คือเหมือนเป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่า first order นี่หมายถึง สมการเป็นแบบ อันดับที่หนึ่ง คือเป็นเหมือนเป็น เอ่อ เทียบกับ polynomial หรือเปล่า หรือว่า first order ในที่นี้อาจจะหมายถึง เป็นสมการในตระกูล differential equation น่ะ สมการเชิงอนุพันธ์น่ะ order ที่หนึ่งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ก็คือเขาก็ไปพูดเรื่องอัตราการสูญเสียควอนต้านะครับ เนื่องจากกลไกหลายๆรูปแบบนะครับ ซึ่งรวมถึง การที่มันเจือจาง เนื่องจากอากาศระบายนะครับ loss ที่เกิดจาก การที่แอโรซอลมันไป เกาะอยู่บนพื้นผิวต่างๆนะครับ แล้วก็มีไวรัสที่มันสลายตัวนะครับ decay นี่หมายถึงสลายตัว นะก็คือรวมเนี่ยอย่างน้อยๆก็สามอันเนี่ยนะครับเรื่องที่ว่ามัน สูญเสียไปเนื่องจาก เจือจางโดยอากาศระบาย บางส่วนไปเกาะกับพื้นผิวต่างๆในห้องนะครับแล้วก็มีไวรัสบางส่วนสลายตัวไปนะครับก็รวมพวกนี้เข้าไปในการคำนวณด้วยนะครับคำนวณอะไรคำนวณนี้นะครับความเข้มข้นเฉลี่ย ของ ควอนต้าที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะครับในห้องนะครับ ก็สมการก็เป็นไปตามนี้นะครับ อันนี้ตัวแปรแต่ละตัวหมายถึงอะไรบ้าง ตัว lambda ตัวนี้เป็นอัตราการสูญเสียที่เป็น first order นะครับเป็นอันดับที่หนึ่ง ซึ่ง ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมกลไกหลายๆรูปแบบนะครับที่ ทำให้ควอนต้านี่มันเสีย สูญเสียไปในในห้องนะครับ ก็คืออันที่เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะครับ วี อาร์ คือปริมาตรห้องนะครับ ทีนี้ เอ่อ อ่ะก็คือเขาก็เอาตัว loss lambda หรือ loss ตัวนี้ มากระจายให้ดูว่ามันจะประกอบด้วย loss เนื่องจากอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนะผมกำลัง ดูว่า เอ็น คิว นี่มันย่อมาจากอะไร มาจากสมการที่แล้วหรือเปล่า ตัวนี้ เป็น average concentration ตัวนี้เนาะ อันนี้คือความเข้มข้นเฉลี่ยของควอนต้าที่สามารถติดเชื้อได้นะครับ อืมเดี๋ยวนะมันเอาไปใช้ในสมการอื่นอีกไหมอ๋อนี่ไง เอ็น คิว มาโผล่ที่นี่ เนาะก็คือ เขาพยายามแสดงให้เห็นว่า เอ็น คิว ตัวนี้คำนวณมาจากไหน ก็คำนวณมาจากอันเมื่อกี้ นะครับมาจากอันนี้ โอเค แล้วก็ โอเคก็คือคือผมกำลังพยายามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า lambda มันเปลี่ยน ถ้า lambda มันสูงขึ้น ถ้าดูเฉพาะเทอมนี้ถ้า lambda สูงขึ้น เอ็น คิว ก็จะลดลง ก็ ก็น่าจะถูกต้องใช่ไหมคือถ้า เชื้อโรคมันน้อยลงเออถ้าเชื้อโรคมัน loss มากขึ้น ใช่ไหมความเข้มข้นของเชื้อโรคในห้องก็ต้องน้อยลงก็ก็น่าจะเป็นแบบนั้น โอเค loss ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ dilution effect dilution ก็คือทำให้เจือจางใช่ไหมก็เนี่ยครับก็ทำให้มันถูกทำให้เจือจางเนื่องจากเราเอา ventilation air นะครับ หรือว่า outdoor air เนี่ยเข้ามานะครับโอเค แล้วก็มี loss เนื่องจากบางส่วนมันไป deposit ก็คือมันไปมันไปเกาะอยู่ในท่อ return นะครับเนาะไปเกาะอยู่ตามท่อ return ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ loss เนื่องจากการกรองนะครับ เนื่องจากพวกฟิลเตอร์ทั้งหลายนี่แหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นกรองที่อยู่ในระบบปรับอากาศนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น loss เนื่องจากการกรองเหมือนกัน แต่เป็นกรองโดยเครื่องกรองแบบ portable นะครับ เครื่องกรองแบบเคลื่อนที่นะครับ ที่วางอยู่ในห้องเนาะก็คือพวกอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเครื่องฟอกอากาศนั่นแหละนะครับ เอ่อ วี อาร์ นี่คือ volume ของห้อง เพราะฉะนั้น loss ตัวนี้ลองสังเกตหน่วยมันดูนะ loss ในที่นี้หน่วยมันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นหนึ่งส่วนเวลา เห็นไหม h ยกกำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน h นั่นแหละนะครับ คือหน่วยมันเป็นส่วนกลับของชั่วโมงอ่ะ ก็คือเป็นหนึ่งหารด้วยเวลา ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันเอาอัตราการไหลใช่ไหมอาจจะเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเงี้ยนะ หารด้วยปริมาตรห้องก็คือลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นหน่วยที่เหลือมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนชั่วโมงนะครับหนึ่งส่วน h นะครับ แล้วก็ลองดูว่าทุกอันก็เป็นทรงนี้หมดนะครับ เนี่ย แล้วก็ถ้ากรองก็จะมีประสิทธิภาพการกรองนะครับของฟิลเตอร์ในระบบปรับอากาศ อันนี้คือดูที่ดูที่อัตราการไหลของ supply air ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหม supply air ที่มันจะวิ่งไปผ่านฟิลเตอร์ใน เอ เอช ยู อ่ะนะครับ ก็จะเป็น V ของ supply air ทั้งหมด ส่วนถ้าเป็นเครื่องฟอกอากาศก็จะมีแค่ V dot คืออัตราการไหลเฉพาะอากาศที่มันวิ่งผ่านเครื่องฟอกอากาศเท่านั้นนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพการกรองนะครับของของตัวกรองของระบบปรับอากาศ อ๋ออันนี้ของของเครื่องฟอกอากาศนะครับ เป็น portable อันนี้ของ central system นะครับ ก็คือของ เอ เอช ยู ตัวกลางนะครับ อันนี้เป็นอัตราการไหลที่ของเครื่องฟอกอากาศ อันนี้อัตราการไหลของ supply air ในห้องทั้งหมดนะครับ โอเค ส่วน loss อีกตัวหนึ่ง lambda S ตัวนี้เป็นการที่ quanta บางส่วนมัน settle นะครับ settle ก็คือตกลงไปกองอยู่กับพื้นนะครับ อันนี้ก็แสดงอยู่ในรูปของ set settling velocity ก็คือเป็นความเร็วที่ทำให้แอโรซอลมันตกลงไปกองที่พื้นข้างล่างนะครับ ก็คือความเร็วไอ้ settling velocity เนี่ยหารด้วยความสูงนะครับ ซึ่งออกมาก็เป็นหน่วยของเศษหนึ่งส่วนเวลาเหมือนกันใช่ไหม เพราะความเร็วมันก็หน่วยเป็นเมตรต่อชั่วโมงก็ได้อะเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็หารด้วยความสูง ความสูงก็เป็นเมตรนะครับ แต่ว่าในในเชิงกายภาพนี่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาสองสิ่งนี้มาหารกันได้นะ ความเร็ว แล้วก็เอาความสูงมาหาร ความหมายมันคืออะไรนี่ผมตีไม่ออกปล่อยไปก่อน แล้วก็มีตัว K นี่เป็นอัตราการ inactivate ของควอนต้า อัตราการ inactivate ก็คือเอ่อ activate แปลว่าทำให้ทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาใช่ไหม inactivate ก็ตรงข้าม อันนี้ก็คงเป็นหมายถึงว่าเป็นเป็นความหมดสภาพหรือว่าความเสื่อมสภาพของตัวเชื้อโรคนะครับ อัตราการเสื่อมสภาพของเชื้อโรคอะไรเงี้ย อืมอันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบมันคือตัวเลขเดียวกับที่ว่าเชื้อโรคเกาะอยู่บนพื้นผิวต่างๆ จะมีอายุอยู่ได้กี่วันอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะมันใช่ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้เอ่อแล้วก็บอกว่ากลไกการสูญเสียอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเอาเข้ามารวมในสมการที่ห้าด้วยก็ได้นะครับ ถ้ามันมีกลไกอื่นด้วยนะ เขาบอกว่าเขาใช้ modify version นะครับ คือใช้เวอร์ชันที่ปรับปรุงแล้วของ Wells Riley Model ตามนี้นะครับ ในการคำนวณความน่าจะเป็นของการติดเชื้อของผู้เสี่ยงนะครับ ผู้เสี่ยงรับเชื้อนะครับ ซึ่ง เสี่ยงต่อการรับเชื้อจากคนหนึ่งคนนะครับ แค่แหล่งเดียวคือหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ นะเป็นหนึ่งคนนั้นที่ปล่อยพวกแอโรซอลที่มีไวรัสเกาะเนี่ยเข้ามาในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพของมาตรการป้องกันหลายๆมาตรการเนี่ย ก็มีจุดประสงค์เพื่อลด ความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ เดี๋ยวนะ ประสิทธิภาพของ มาตรการ ป้องกันการติดเชื้อจากไวรัสเนี่ยนะ ก็สามารถคำนวณได้นะครับ efficacy ในประสิทธิภาพเนี่ยก็สามารถคำนวณได้นะครับ are then quantify คำนวณได้จากอะไรนะครับ ก็ ไปดูว่า มาตรการพวกนั้นเนี่ย they นี่คือมาตรการพวกนั้นเนี่ยนะครับ มาตรการแต่ละมาตรการเนี่ย individually มาตรการมันขึ้นอยู่ว่ามาตรการพวกพวกนั้นน่ะ มันส่งผลกระทบนะครับ impact ผลกระทบต่อ ความน่าจะเป็น ของการติดเชื้อที่ทำนายได้ เดี๋ยวนะ ผมสรุปความไม่ค่อยถูกเลยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเขาจะใช้สมการ Wells-Riley Model ที่ modify แล้วนี่แหละ ไปทำนายความน่าจะเป็นของ ผู้ได้รับเชื้อว่ามันจะมีโอกาสจะติดมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยคิดที่แหล่ง ปล่อยเชื้อแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพ อ๋อ แล้วก็เลยว่าพอเรามีสมการอันนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาสมการนี้ มาวิเคราะห์นะครับ ว่าตอนที่เราใช้มาตรการป้องกันต่างๆ เช่นการใส่หน้ากากอะไรแบบนี้นะครับ มันจะช่วยลด โอกาสหรือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมรวมความคือประมาณนี้โอเค แล้วก็ การวิเคราะห์ที่ละเอียดกว่านี้นะคือรายละเอียดนะให้ไปดูที่นี่ให้ไปดูที่งานของ Rothamer ในใน reference ที่ห้านะครับ โอเค นะดูก่อน ยาวไหม โอ้ยาวเว้ย ไอ้กล่องนี้เราดูไปยังวะ กล่องนี้ยังไม่ได้ดูใช่ไหม งั้น เดี๋ยวผมสแกนตรงนี้เร็วๆนิดนึงนะ เอ่อ จะไม่จะไม่อ่านเนื้อหาแล้วแหละแต่ว่าอยากสแกนตรงนี้นิดนึงว่า เขาจะวิเคราะห์ scenario อะไรบ้างเนาะ คราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยอ่านคราวหน้า อืม scenario A อ่า อันนี้เขาเขาโมเดลว่าผู้สอนเป็นคนติดเชื้อนะ ผู้สอนนะเป็นเป็นโรคไอคนนี้ปล่อย ปล่อย quanta คือปล่อยเชื้อโรคออกมาที่อัตราเท่านี้นะครับ แล้วก็คำนวณที่อัตราการหายใจของนักเรียนนะที่เลขนี้นะครับจุดห้าสี่หรือว่าจุดสามหนึ่งแปด ซี เอฟ เอ็ม นะครับ scenario ที่สองคราวนี้เปลี่ยนเป็นนักเรียนบ้าง นักเรียนเป็นคนแพร่เชื้อนะครับ มีปล่อย quanta ออกมาในอัตราเท่านี้นะครับอ๋อโอเค อันนี้คือ A A นี่คือสมมุติว่าอาจารย์ผู้สอนเป็นคนปล่อยเชื้อนะครับ ปล่อยด้วยอัตราเท่านี้ แล้วไปดูว่าโอกาสที่นักเรียนน่ะจะติดเชื้อเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ที่โดยนักเรียนหายใจที่อัตราเท่านี้นะครับ ทีนี้ B นี่คือกลับกันคือนักเรียนเป็นคนแพร่เชื้อบ้าง นักเรียนแพร่เชื้อที่อัตราเท่านี้นะครับ แล้วเขาก็จะไปดูว่าผู้สอนน่ะจะมีโอกาสติดเชื้อเท่าไหร่นะครับ ถ้าผู้สอนมีอัตราการหายใจเท่านี้นะครับ ก็สังเกตผู้สอนถ้าถ้าปล่อยถ้าแพร่เชื้อก็แพร่มากกว่า ถ้าหายใจก็หายใจแรงกว่าใช่ไหมเพราะว่าผู้สอนต้องยืนพูดอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน C นี่คือดูว่านักเรียนเป็นคนแพร่เชื้อนะครับ ที่อัตราเท่านี้นะครับ เหมือนกับ B เนาะอัตราเดียวกัน แล้วก็อ่าก็ไปดูโอกาสว่าแล้วนักเรียนอีกคนหนึ่งนะครับ นักเรียนคนอื่นนะจะติดด้วยด้วยอัตราเท่าไหร่นะครับ โดยนักเรียนคนนั้นก็จะหายใจด้วยอัตราเท่านี้อ่าก็ก็เหมือนกับข้อ B นะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูว่าสาม scenario นี้เกิดอะไรขึ้น ขอปิดท้ายด้วยกล่องนี้แล้วกันนะ อันนี้เขาพูดถึงชนิดของหน้ากากนะครับ แล้วก็ไอตัวรัดหน้ากากให้มันแน่นขึ้นนะครับอันนี้จะคล้ายๆตอนที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้คืออันเดียวกันเลยแหละ คือแบบแรกก็เป็นหน้ากากผ้าคอตตอนนะครับสี่ชั้นนะที่เป็นหน้ากากทอสี่ชั้นนะครับ อันที่สองเป็น spunbond polypropylene นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากสามชั้น พัฒนาโดยนี่ U of Wisconsin at Madison นะครับ เราเรียกหน้ากากอันนี้ว่าเป็นหน้ากาก Emergency เนาะ อี โอ ซี เอ็ม แบบที่สามเป็นหน้ากากใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ เป็นแบบสามชั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น medical procedure mask นะครับ และอันสุดท้ายจะเป็นหน้ากากผ่าตัดนะครับ เป็น surgical mask อันนี้ก็คือเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนตอนที่หนึ่ง แล้วก็มีการ test โดยใช้ brace ก็คือตัวคาดให้แน่นนะครับ ทั้งตัวคาดแบบของ U of Wisconsin เองนะครับ กับตัวคาดที่ที่มีขายในท้องตลาดนะครับอ่ะงั้นส่วนของบทความเราคุยเท่านี้นะครับ